สวัสดีครับผมกี เค อาร์ ซี ครับ วันนี้เรามาทดสอบ ที สามสิบ สำหรับบริษัทเดมโก้นะครับ ซึ่งจะเอาไปใช้งานลากสายนำสำหรับลากสายไฟฟ้าแรงสูงนะครับมาเดี๋ยวเรามา test กันนะครับ ตอนนี้ ที สามสิบ setup พิเศษนะครับ เอ่อ session แรกเราจะมา test โดยการ ไม่ยกน้ำหนักก่อนนะครับ แต่ว่าจะผูกสายนำไว้นะครับ
Aircraft preparing to take off. Stand back at a safe distance. Take off. Home point recorded.
ตอนนี้ความสูงอยู่ที่ เก้า เมตรนะครับ นิ่งกริบนะครับ จะเห็นว่านิ่งกริบเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะเอาลงนะครับ ลงง่ายมากนะครับ และ session ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบนะครับ แบกน้ำหนักประมาณ สิบ กิโล ซึ่งก็คือน้ำหนักของแบตเตอรี่อีกก้อนหนึ่งของตัวเขาเองนะครับ ซึ่งเราผูกติดไว้กับเชือกนำนะครับ ด้านล่างนะครับ เห็นนะครับ ก้อนนี้นะครับ คือ สิบ กิโลนะครับ มาเรามาดูกันครับ
Aircraft preparing to take off. Stand back at a safe distance. Take off. Home point recorded.
เห็นนะครับ สบายนะครับ อ่า เราลงนะครับ เดี๋ยวเวลาลงนี่ขออนุญาตเบี่ยงนิดนึงครับ เอาไปด้านหน้านิดนึงนะครับ
People or obstacles detected.
ครับ session สุดท้ายนะครับ ก็คือเราจะแบกน้ำหนักนะครับ ยี่สิบ กิโล ซึ่งก็คือน้ำหนักของแบตเตอรี่ของ ที สามสิบ สองก้อนนะครับ ผูกติดกันนะครับ โอเคครับ ไปดูครับแบตเตอรี่สองก้อนเป็นยังไง นี่นะครับ แบตเตอรี่สองก้อนนะครับ โอเค ไปครับ
Aircraft preparing to take off. Stand back at a safe distance. Take off. Home point recorded. Low altitude. Fly with caution.
ไม่มีโหลดนะครับ จะกินประมาณ หกสิบสอง แอมป์นะครับ ตอนนี้เดี๋ยวจะมีโหลดแล้วนะครับ นะครับ พร้อมนะครับ ตอนนี้โหลด ยี่สิบ กิโลนะครับ กินกระแสประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แอมป์นะครับ ตอนนี้มีลมนิดหน่อยนะครับ โอ้โห
Emergency obstacle avoidance in progress. Push control stick right to cancel. Fly with caution.